เกิดอะไรขึ้นแคมูล
โม โมกัดปอตัวเองเละเทะหมดเลยอ่ะจนแบบว่ามีหน้าบางวันน่ะโม่อ่ะอื้อออกมาเป็นในนี่อะค่ะ เป็นใน
อืม
เนี่ย หย่อยๆเนี่ยดูดิ คือปกติอ่ะ
โอ้โห
ดูสิ คือปกติมันจะอยู่ในนี้ แล้วทีนี้เนี่ย เขาเปิดเองได้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วเขาก็กัดจนมันวิ่งดูดิมันหายไปตั้งเยอะป้าคิดว่ามันจะไปไหนอะคะ
อยู่ในท้องนั่นน่ะ
อยู่ในท้องเขาอะเด็ก คือปกติจะล็อกไว้แล้วเธอโอ้ตายค่ะคุณหมอ ทำไงดีอะไปล้างท้องกันไหมลูก
ระบาดยังไงโม่ฮะ
โมไปล้างท้องไหมดูซิแม่ดูก่อนหยุดนี่ไงอยู่นี่เต็มเลย โมหลบ โมหลบครับโมโอ้ย โมโม
เฮ้ยโอ้ไม่
เอ้ยอย่ากินนะอย่ากินลูกอย่ากิน
หนูกินบ่อยๆไม่เป็นไรหรอกแคมูล
โมไม่กิน ไม่กินแล้วมันอ้วกด้วยอ่ะมีอยู่ทีนึงอ่ะมันออกมาคือเราจะรู้ว่ามันออกแต่เราไม่เห็นตอนมันออกนะแต่มันออกมาแล้วแล้วมีเศษอันเนี้ยออกมา
เหรอ
ก็พยายามแบบจะใส่พับไม่ให้มันออกมาชายบางทีชายมันแผลมออกมานิดนึงอย่างเงี้ย มันจะดึงออกมาได้มันจะลากลากลากออกมาจนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็พยายามพับไปไม่ให้มันโผล่แผลมแต่เนี่ยเมื่อกี้ลักษณะเหมือนเธอเปิดแล้วเธอก็เขี่ยดึงออกมาเองเลยอะ
อืม
คุณโม พระเจ้า
นี่แล้วดูไอ้ห่วงที่กัดเล่นดิเละไปเลยเนี่ยเห็นไหมแคมูล
โมเดี๋ยวหนูต้องอ้วกแน่ๆเลยนะ แม่ขอทำนาย
หมาโหดร้ายเลย
อ่ะโม เนี่ยบางทีมัน
ก็มันมีแผ่นเล็กขายไหมครับมึง
มีแต่ถ้าเล็กมันจะเล็กไปเลย แล้วมันไม่พอดีทีเนี้ยอันเนี้ยปกติก็จะพับไงอย่างเงี้ยไม่ให้มันโผล่ บางทีแบบที่ มันเคยมาแล้วค่ะคือโผล่ปุ๊บเขาก็จะเขี่ยออกมา เนี่ย คุณโม่ โม่กินไม่ได้นะถ้ากินเดี๋ยวหนูจะตายรู้ไหมมันจะไปอยู่ในท้องเป็นพลาสติก ห้ามกิน ห้ามกิน เข้าใจไหม เข้าใจไหมป้าเก๋
อืมทำหน้างงๆเด็กจะไปไหนคะแคมูล
เด็กจิ๋วไปอาบน้ำเด็กจิ๋วเป็นคนพบเจอเรื่องราวในที่โมกัดอันนี้เละ <laughs> วิ่งมาบอกแม่แม่ โมกัดจนขาวๆมันออกมาเลย